สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทิพย์พามา ชมไข่แฝดค่ะ วันนี้ไปซื้อไข่แฝดมา สิบห้า ลูก เก้าฟรัง นี่ค่ะ ไข่แฝดมันจะแตกต่างกับไข่ธรรมดา ลูกใหญ่ ลูกใหญ่กว่า แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยเรียบค่ะ สีกระปุบกระปับ จะดูง่ายมาก นี่ค่ะ ยิ่งลูกนี้ยิ่งเห็นชัดเลย มัน มัน มันไม่เรียบ เหมือนไข่ เหมือนไข่ธรรมดา เหมือนกับมันผิดปกตินะคะ เพราะว่ามันมี สองลูกอยู่ในหนึ่งใบ เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆ ไข่แฝด ไข่ไก่ที่นี่มีสองสีค่ะ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลเนาะ สี สีไข่ไก่ อันนี้คือไข่ไม่แฝดค่ะ คือไข่ธรรมดา แต่ก็ลูกใหญ่นะ อันนี้ก็มีสองสี ไข่ไก่เมืองนอกแปลกนะมีสองสี ในเมืองไทยบ้านเรามีสีเดียว อันนี้มีสีขาวกับสี สีน้ำตาล นี่ค่ะ ดูความแตกต่าง ความแตกต่างระหว่างไข่แฝดกับไข่ไม่แฝด ไข่แฝดจะดูใหญ่มากเลย ไข่ธรรมดาก็ ก็ดูธรรมดา แต่ก็ยัง ยังใหญ่อยู่ อยู่ เพราะว่ามันเลือกได้เนาะ ไข่ธรรมดาเลือกได้ แต่ไข่แฝดนี่เขาจะจัดไว้ต่างหากเลยว่า อันนี้เป็นไข่แฝดนะ ราคาอีก อีกอย่างหนึ่ง ถ้าไข่ธรรมดา สิบ สิบฟองนี่จะประมาณ ห้า ห้าสวิสฟรัง ไข่ ไข่แฝดก็ เก้าฟรังค่ะ สิบห้าฟอง นี่ค่ะ ความแตกต่างระหว่างไข่แฝดกับไข่ไม่แฝด ลูกใหญ่มากๆ เห็นแล้ว เห็นแล้วตื่นเต้นค่ะ กินลูกหนึ่งอิ่มเลย เนี่ย สีสวยด้วยเนาะ สีออกน้ำตาลสวย ชอบค่ะ ชอบไปซื้อ ซื้อแล้วก็เอามานั่งดู <laughs> ก็เลยถ่าย ถ่ายไว้ ถ่ายให้ เอ่อ พี่ๆน้องๆดูด้วยเนาะ เห็นแล้วมันสวยอะ ไข่ก็สวย <laughs> ถ่ายเก็บไว้ดูด้วยค่ะ มันสวยไปหมดเลย กินวันละลุงสองลูก วันละลูกสองลูก ทยอย ทยอยกินเอา ทยอยทำกับข้าว ซื้อมาแล้วก็มานั่งดู ชื่นชมไข่ค่ะ